มูแล้วปังแชมป์ S.D.F ศิลปินสายมูครบเครื่อง นาทีนี้ไม่มูไม่ได้แล้วจ้า แชมป์นิตินันจันเดชา วง S.D.F ยอมรับว่าเชื่อเรื่องมูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะพระพิฆเนศวัดแขกสีลม ของานได้งานสมหวังดั่งใจทุกครั้ง และหลวงพ่อโตวัดบางพลีที่แม่ยกแชมป์ให้เป็นลูกท่านตั้งแต่เด็กๆ ให้ท่านคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยในวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ วงการบันเทิงบอบช้ำมาก ทำเอาหลายคนถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว แต่แชมป์นั้นยังมีงานจากเพื่อนเข้ามาบ้าง โดยแชมป์เล่าว่ายังดีที่มีงาน train น้องๆศิลปินและสอนพัฒนาบุคลิกภาพด้วย มีงานพิธีกรที่ได้คุยกันไว้แล้วรอถ่ายทำ แล้วก็ทำ box set ขาย ก็ขายดีหมดไปแล้วครับทุกครั้งที่ผมตั้งจิตอธิษฐานขอพรเรื่องงานก็จะสมหวังตลอดเลย เชื่อว่าหลายคนในวงการบันเทิงก็บูชาพระพิฆเนศเหมือนผม ยิ่งโควิด -19 ต้องรีบขอพรเลยครับ ส่วนตอนนี้ต้องเริ่มบนให้ผับกลับมาเปิดได้ไวๆ พี่น้องในวงการบันเทิงจะได้มีงานทำ ล่าสุดแชมป์กับเพื่อนๆ วง S.D.F ได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่ข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ 3 ปี และกำลังจะมีซิงเกิลแรกเพลงยังฝืนให้ได้ติดตามกันเร็วๆนี้ ฝากสนับสนุนวง S.D.F ด้วยนะครับ